ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูอีกหนึ่งผลงานนะครับ ที่เตรียมส่งลูกค้า ก็จะมีหน้ากากของทางร้านเคเลอร์ นะฮะจะเป็น เนี่ยครับลายนี้ตัวนี้ทำส่งลูกค้า แล้วก็ถังน้ำมันทรงเดิมนะครับ ถังน้ำมันทรงเดิม นะครับเป็นอย่างนี้ ใสๆไปเลย ครับนี่ครับ เป็นไส้ปีเนียมด้านใน เรายัดไส้ปีเนียมจบครับเรื่องปัญหาน้ำมันสกปรก แล้วมีตัวกันกระฉอกแล้วตัวนี้เป็นงานตัวใหม่แล้ว แล้วนี่นะครับท้าย นะครับเนี่ยฮะ ครับ งานเพ้นท์ กราฟิก งานอะไรสนใจอยากทำส่งมาครับ หรือติดต่อกับทางร้านได้เลย จะใช้ของทางร้านหรือว่าลูกค้าจะเอาสินค้ามา อันนี้คือตัวโครงหน้ากากสแตนเลสนะครับนะฮะ จะเป็นแบบนี้เลย โครงหน้ากากสแตนเลสโครงถักครับ จะอยู่ลักษณะนี้ไม่ติดสายคลัตช์ครับ นี่ครับ แล้วก็อันนี้ชิวหน้า กับตัวหน้ากากชิวหน้า นะครับตัวนี้ อ่ะใครอยากได้แบบนี้ใครอยากสั่งจะอยู่จังหวัดไหนก็สั่งได้ อยากได้ชิ้นไหนอยากได้อะไรยังไงอะไรของคาวาซากิตัวที่เล่นกันอยู่ปัจจุบัน แฟชั่นไหนเราก็มีโอเคครับผมฝากด้วยครับ